นี่ ChocolateLemonade ไม่ใช่ งานที่แล้วยังติดใจช็อกโกแลตอยู่เลยนี่นะฮะพ่อค้านั้นนะครับ
สวัสดีครับพ่อค้านัทนะครับผมแต่ตะลองวอศึกพ่อค้าซ่าแม่ค้าแซ่บนะครับ วันนี้มาเสิร์ฟความอร่อยที่บรรทัดทองนะครับ เป็นห่อหมกปลากายแท้8 ริ้วนะครับ on top ด้วยเนื้อปูเน้นๆจากเมืองระนองล้นๆกันเลยจ้า
นี่อันนี้ไม่ใช่ปูอัดนะฮะอันนี้คือแบบว่า ปูแบบว่าเต็มคำนะฮะอันนี้ นี่แล้วมีแบบกับข้าวด้วยนะฮะนี่เอ๊ะเดี๋ยวได้ข่าวว่าในวันพรุ่งนี้นี่นะ นี่เขาก็มีขายด้วยอันนี้คือหน้าตาที่จะขายในวันรุ่งขึ้นนะฮะ
ขนมกล้วยทอดลาวาเยิ้มครับผม
ไส้เนี่ยมันจะหวานขนาดไหนนะเดี๋ยวก็ต้องมาลองกันนะฮะในวันงานนะฮะ นี่ โอ้โหแล้วดู แบบว่าแบบไม่กักทั้งตัว น้ำปลานะฮะนี่คือหัวน้ำปลานะฮะนี่คือตัว ที่ซอยแบบว่าละเอียดมากนะฮะนี่แล้วแบบว่ากลัดเองนะฮะ
แวะกันก่อนได้นะครับ
เนี่ยเห็นไหมกลัดเองเลย
ห่อหมกปลากายไหมคะเนื้อปูร้อนๆเลยค่ะอร่อยนะคะรสชาติกลมกล่อมค่ะ
ห่อหมกปลากายแท้ปูล้นๆเลยครับ ดูก่อนได้เลยครับ
นี่
ห่อหมกปลากายเนื้อปูร้อนๆเลยค่ะนึ่งออกมาใหม่ๆเลยนะคะ
อ่ะ
พ่อค้านัทครับแวะกันก่อนได้จ้า
เชิญแวะอุดหนุนได้นะคะห่อหมกปลากายค่ะ
อุดหนุนกันก่อนได้นะคะ
นี่นะคะพ่อค้านั้นนะฮะน้องเล็กคนรองนะฮะ น้องเล็กคนรองตัวจริงแห่ง The Restaurant War นะฮะนี่ ให้ดูอีกรอบนะฮะ นี่เจอตัวสักทีหนึ่งนะฮะแม่วีซ่านะฮะ
วันนี้ ค่ะวันนี้แม่วีซ่านะคะวิดีโอปะคะ
วิดีโอสิคะ
ค่ะเอาวิดีโอนะคะวันนี้แม่วีซ่านะคะบรรทัดทองค่ะห่อหมกปลากายห่อหมกเนื้อปลากายจากแม่น้ำแปดริ้วเลยนะคะจังหวัดแปดริ้วเนื้อปูแน่นๆจากระนองสดๆเลยค่ะมาชิมได้นะคะจากพี่นัทและก็แม่วีซ่านะคะ
นี่นะฮะ ChocolateLemonade นะฮะไอ้
ค่ะ
ติดงานกับงานที่แล้วไงแต่วันนี้งานนี้ไม่ได้ขายช็อกโกแลตนะฮะขายนี้แทนนะฮะ ขายนี้แทนนะฮะ แล้วก็เมนูไทยเลิศๆนะฮะโดยฝีมือ
ค่ะเมนูอาหารเย็นเลิศๆของคนไทยที่จะขาดไม่ได้เลยนะคะห่อหมกค่ะห่อหมกนึ่งไอน้ำร้อนๆเนื้อปูแน่นๆเลยเป็นท็อปปิ้งข้างหน้าเนื้อปลากายสดๆสั่งตรงจากแปดริ้วเลยนะคะมาเลยนะคะวันนี้บรรทัดทองเลยค่ะพี่นัทจะอยู่กับเราแม่วีซ่าจะอยู่กับเราพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะอยากกินของอร่อยนะคะมาตรงนี้ได้เลยนะคะล็อกที่100นะคะพี่นัทกับแม่วีซ่านะคะ The Restaurant War นะคะมาชิมห่อหมกเนื้อปลากายแท้ๆเนื้อปูสั่งตรงจากทะเลอันดามันระนองเลยนะคะ
นี่
ต่อกันเลยนะคะ จบจากเสื้อผ้าแล้วเราก็มากันที่accessory กันบ้าง แต่ของเขาไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเป็น accessory handmade นะคะแหวนกำไลสร้อยคอ
มากันก่อนได้นะคะปลากายแท้นะคะ
ที่คาดผมกำไลที่คาดผม